กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองครับ บ่ได้ลงคลิปมาประมาณ 2-3 มื้อพี่น้องครับผม ปากเป็นกลางนะครับเนาะ ลิ้นเป็นแผล เว้าไปมันกะเจ็บปาก มันกะเจ็บลิ้นเจ้าของนะครับเนาะ จักสิว่าแนวใดก็เลย เอ้า นะครับ เฮ็ดให้มันเซาซะก่อนเนาะครับเนาะ จะค่อยมาเฮ็ดคลิปนะครับเนาะ ทักทายพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอาข่าวเกี่ยวกับวงการหมอร้องหมอลำนี่ล่ะ มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง พี่น้องครับผม หลังจากที่มีข่าวนะครับเนาะ เกี่ยวกับศิลปินที่บ่ได้ไปต่อนะครับ กับหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง กะมีหลายท่านหลายคนนะครับผม มีน้องไดมอนด์แน่นะครับผม ระน้อยนะครับผม แล้วกะหนึ่งในนั้นนะครับเนาะ ก็มีน้องต้นน้ำนะครับ น้องต้นน้ำนะฮะ หนุ่มเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผมนะฮะ ที่ผมก็เป็นคนหนึ่งก็ติดตามน้องต้นน้ำมาตั้งแต่แรกๆ เลยนะครับผม มื้อแรกที่เพิ่นไปออดิชั่นเนี่ย ถ้าผมจำบ่ผิดนะ น้องไปออดิชั่นอยู่อำเภอน้ำยืนหรือเปล่า หรือว่าอำเภอสักอย่างนี่แหละของจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ น้องเพิ่นกะไปออดิชั่นอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี แต่ว่าผมจำชื่ออำเภอบ่ได้แหมนะครับผม หลังจากไปออดิชั่นแล้วนะครับเนาะ บอสโจกะพิจารณา รับพิจารณา แล้วก็รับน้องต้นน้ำเข้าสู่สังกัดนะครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ จนมีข่าวว่าน้องต้นน้ำนะครับผม บ่ได้ไปต่อในซีซั่นหน้าที่กำลังสิมาฮอดนี้นะครับเนาะ เนื่องจากเหตุผลนู่นนี่นั่นก็บ่ทราบคือกัน เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจ มันเป็นการลงมติจากคณะของคณะผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ บัดทีนี้หลังจากมื้อนั้นเป็นต้นมานะครับเนาะ กะบ่เห็นวี่แววนะครับเนาะ น้องต้นน้ำเพิ่นขึ้นมาไลฟ์ เพิ่นขึ้นมาเว้า เพิ่นขึ้นมาชี้แจงนะครับ แต่หว่าง 14-15 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเนาะ หว่างมื้อวานนี้น้องต้นน้ำเพิ่นกะมีโอกาสได้ขึ้นมาไลฟ์ มาเว้า มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ เดี๋ยวเฮาไปฟังบางส่วนบางตอนดีกว่านะฮะผม เห็นมีแบบ เขาเอิ้นว่าหยังเนาะครับผมนะฮะ สิไปอยู่วงใดต่อนะฮะ แต่น้องต้นน้ำบอกว่าบ่ถิ่มวงการหมอลำแน่นอน เพราะว่าเกิดมาจากวงการหมอลำนะครับ ด้วยความฮักนะครับผม ด้วยความสามารถของเจ้าของนะฮะ แต่สิไปอยู่ในวงใดนั้น เดี๋ยวเฮามาฟังน้องต้นน้ำเว้าสู่กันนะครับผม มาฟังน้องต้นน้ำเว้าไปพร้อมๆ กันดีกว่าเนาะ ว่าน้องต้นน้ำสิเว้าในลักษณะจั่งใดแน่ ถ้าพร้อมแล้วเฮาไปฟังพร้อมๆ กันเลยดีกว่าครับผม
ครับว่าผมไม่ได้ไปต่อครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนแรกรู้สึกเสียใจแล้วก็นอยๆ แต่ก็ยอมรับครับ ยอมรับใน ในการตัดสินใจของทีมคุณครูผู้บริหารทุกๆคนครับ ไม่คัดค้านหรือไม่อะไรเลยสักอย่าง ตอนแรกผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าไม่มีใครแจ้งผมนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ ว่าไม่มีใครแจ้งผม ส่วนทำไมผมถึงรู้คือผมทักเข้าไปถามคุณครู ปุครูปอเองนะครับ ผมถึงรู้ว่าผมไม่ได้ไปต่อ ซึ่งด้วยเหตุผลอะไร ตามที่ผมโพสต์เลยครับ ไม่มีใครแจ้ง ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะก็โอเคตกลง ยอมรับ แล้วก็ต้อง move on ให้ได้เร็วที่สุด แต่ผมก็ไม่ได้ move on เร็วขนาดนั้นเนาะเราก็มีความเสียใจอยู่ เพราะตอนแรกเราตั้งใจมากๆ ตั้งใจที่จะอยู่ต่อ แล้วก็พูดกับพี่ๆในกลุ่มที่ไปด้วยกันพี่ขวัญพี่อาจูอะไรพวกนี้ครับ กับมานะกับอะไรอย่างเงี้ยว่าโอเค เราจะไปด้วยกันนะอีกหนึ่งฤดูกาลก็อะไรที่มันไม่ดีหรือว่าอะไรที่มันแบบผิดพลาด ในเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลบมันทิ้งออกไป เราก็จะอยู่ด้วยกัน แต่ในเมื่อผลมันออกมาเป็นแบบนี้ ผมก็ไม่สามารถที่จะไป บอกหรือชี้วัดอะไรได้ ไม่ใช่คอนเทนต์ ไม่ใช่บทบาทหนึ่งในหนัง ในภาพยนตร์ที่จะถ่ายนะครับ ไม่ใช่อะไรที่เป็นเรื่องเล่นหรือตลกนะครับ โอเคหลายหลายคนอาจจะไม่รู้อาจจะไม่เชื่อ แต่มันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งผมก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เป็นนะครับ ก็สิ่งที่อยากขอบคุณ ผมต้องขอบคุณตัวเองที่กล้าที่จะเดินเข้ามาในจุดๆนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณ ผู้ที่ให้โอกาสก็คือพ่อโจนะครับพ่อโจ คือคนที่ให้โอกาสคนจริง ๆ ขอบคุณซอครับ ขอบคุณย่าสุภาพ ขอบคุณป๋าอำนาจขอบคุณครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ที่ให้โอกาสให้ผมได้มาพ้อกับพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ก็รักแล้วก็ support ผมเหมือนลูกชายคนหนึ่งเลย โดยที่ไม่ได้มีข้อแม้อะไร มีข้อแม้อย่างเดียวคือให้ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเอง ให้ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานครับผม ซึ่งผมก็ทำอยู่ ขอบคุณเพื่อนๆเพื่อนร่วมงานในวงครับ ทุกอย่างดีดีดีมากๆ ดีโดยที่ทุกคนต้องเข้าไปสัมผัสเอง จะดีแบบจะมานั่งอธิบายให้ฟังว่าดีแบบไหนไม่ดี ทุกที่อาจจะเป็นทุกที่คือที่ของเราครับ แต่แค่เราจะแบบถูกใจในสิ่งสิ่งนั้นไหมทุก ทุกวง ทุกวงการหรือทุกการทำงาน มันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันไป ไม่มีที่ไหนดี 100% ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับตัว แล้วก็อยู่กับมันได้นานแค่ไหน อยู่กับมันได้มีความสุขมากแค่ไหน ส่วนเรื่องที่จะไปต่อตอนนี้ โอเคครับ ผมต้องยอมรับว่าก็มี แต่ผมยังจะไม่เปิดเผยหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมรอที่จะเข้าไปหาบอสโจนะครับ เพื่อที่จะไปคุยแล้วก็ลาบอสอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เข้าไปหาบอสนะครับ เพราะว่าตอนนี้บอสก็ไปต่างประเทศนะครับ ผมก็ต้องรอบอสกลับมาก่อนถึงจะเข้าไปหาบอสนะครับ ก็จะไปพูดคุย ไปมาลาไหว้ตามขนบธรรมเนียมของหมอลำเนาะ แล้วก็จะอยู่ในวงการนี้ได้นาน ซึ่งเราก็ไปทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ ไม่ใช่ว่าใครบอกหรือใครนี่ไปนะครับ
อ่ะ พี่น้องครับผม
การคิดแล้วก็ไตร่ตรอง ผมคิดดีแล้วนะครับ ว่ายังไง โอเค ผมไม่ได้ไปต่อก็คือต้องยอมรับ แล้วก็ไปที่ใหม่นะครับ
อ่ะ สั้นๆ สรุปพี่น้องครับผม นี่คือการไลฟ์สดนะครับเนาะ ที่การไลฟ์สดของน้องต้นน้ำนะครับ ระยะเวลาก็ประมาณ 31 นาทีพี่น้องครับผมนะฮะ เมื่อประมาณ 14-15 ชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะ สรุปประเด็นสำคัญนะครับเนาะ ง่ายๆ ตอนแรกๆ ที่มีประกาศออกมา น้องต้นน้ำก็บ่ได้ฮู้ดอกนะฮะ จนเพิ่นได้โทรไปหานะครับผม ครูปอ ครูปอว่าบ่ได้ไปต่อนะฮะ อ่ะ ก็มีตกใจอยู่นะครับ ก็มีตกใจ ก็มีน้อยๆ แน่ แล้วก็ตอนนี้นะครับเนาะ ถามว่า move on ได้แล้วบ่ ก็ยังบ่ทันได้ move on ได้ไวขนาดนั้น น้องต้นน้ำว่าเนาะนะครับ แล้วก็บัดทีนี้ ณ ตอนนี้มีหมอลำคณะใดติดต่อมาบ่ ก็มี พี่น้องครับผม มีนะครับ บ่ถิ่มวงการหมอลำแน่นอน เพราะว่าเกิดจากหมอลำนะครับ แล้วก็มักร้องมักลำเป็นการส่วนตัวเนาะ แต่ว่าตอนนี้น้องก็ยังบ่ได้เปิดเผยว่าซั่นนะครับ บ่ได้เปิดเผยว่าสิไปวงใดนะครับผม มีวงในใจแล้วล่ะนะครับเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องเข้าไปกราบลานะครับเนาะ ทางบอสโจซะก่อนนะครับผม หลังจากนั้นจั่งค่อยว่ากัน เพิ่นว่านะฮะ จั่งใดก็ตามแต่สิไปอยู่วงใดนะครับเนาะ ช่องอ้ายเจ๊กหนึ่งวันฉลองก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องต้นน้ำคือเก่านะครับเนาะ นะฮะ คนเฮานะฮะ ถ้าประพฤติตัวดีนะครับเนาะ ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ดอกเนาะ เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นนะครับ ความสามารถหลายอยู่แล้วนะครับเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องต้นน้ำนะครับเนาะ ไปอยู่วงใดก็สิตามไปเชียร์คือเก่า ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งนะฮะ กดติดตามช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองให้แหน่เด้อครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้นำแหน่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องครับผม พ้อกันใหม่คลิปต่อไป จากช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลอง สวัสดีครับ